ดีครับเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะรวบรวมแบงค์เก่าแบงค์โบราณแบงค์หายากราคาแพงมาให้ทุกท่านได้ชมกัน และเมื่อทุกท่านกดติดตามแล้ว กดไปที่ช่องมันจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วก็ลูดดูไปได้เลย สองร้อย คลิปนะครับ วันนี้ครับตะลึงกันอีกแล้ว แบงค์เรียกว่าเป็นรัชกาลน่าจะรัชกาลที่หก หรือรัชกาลที่เจ็ดนี่แหละนะ แต่เรียกได้ว่า ทึ่งมากๆครับ มันเป็นแบงค์ที่มันเก่ากว่าแบบ มันนานมากอะเนาะ อ่ะ ให้ผมจะให้เวลา สาม วินาทีกดหยุดอ่านเองแล้วแคปหน้าจอ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ แคป หยุด กดหยุดอ่านเองแล้วนะ ต่อมาตรงนี้ครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ แคปหน้าจอ ให้เวลา สาม วินะ หนึ่ง สอง สาม แคป หนึ่ง สอง สาม แคป โปร่งใสทะลุ เห็นทะลุแบงค์จริงแน่นอน ต่อมาครับ ผมจะขยายให้ดูครึ่งหนึ่งนะครับ เอาใจคนดู YouTube ช่องผมหน่อย จะได้เห็นชัดๆ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเองนะ อ่า หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเองนะจ๊ะ ให้เวลา สาม วิแล้วนะ อ่ะ อันนี้เอาให้ดูครึ่งใบ เอาละ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะ กดหยุดดูเองนะ หนึ่ง สอง สาม ให้เวลา สาม วินะ กดหยุดดูเองนะครับ ดูดูดูครับ โอ้โห เป็นบุญตาอย่างยิ่ง หนึ่ง สอง สาม โอ้ย สวยงาม นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเองนะ อ่า ยังไงก็กดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีกั๊กแน่นอนครับ แบงค์สวยๆเหล่านี้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็โดนขายแล้วครับ ผมต้องอัดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้เป็นบุญตานะครับ โอ้โห ใบละ สองพันห้าร้อย อย่างนี้ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ